สวัสดีครับผมครูไก่นะครับวันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคการกระโดดเชือกไขว้แขนหรือ cross over ให้ได้ต่อเนื่องมากที่สุดนะครับมาดูกันว่ามีเทคนิคอะไรและควรเริ่มต้นแบบไหนนะครับก่อนอื่นเลยใครที่ยังไขว้แขนไม่ได้นะครับผมก็สามารถกลับไปดูคลิปไขว้แขนแล้วก็ฝึกให้ชำนาญก่อนนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปสำหรับคนที่ไขว้แขนได้แล้ว1หรือ2ครั้งแล้วติดนะครับผมดังนั้นจะทำยังไงให้มันได้ต่อเนื่องและให้ smooth มาถึง step ที่1กันเลยดีกว่านะครับว่าเทคนิคแรกเนี่ยควรทำยังไงนะครับผมเทคนิคที่1เลยนะครับผมที่ผมได้ฝึกแล้วก็ใช้สอนกับลูกศิษย์หลายๆคนนะครับผมที่เรียนกระโดดเชือกก็คือการกระโดดเริ่มต้นไขว้เลยและกระโดด basic 5 ครั้งแล้วหยุดนะครับเดี๋ยวทำตัวอย่างให้ดูนะแบบนี้ 1 2 3 4 5เริ่มต้นเนี่ยเราฝึกแบบนี้นะครับผมฝึกก่อนสักประมาณ5รอบถึง10รอบพอฝึกเนี่ยแล้ว5รอบถึง10รอบเนี่ยจะต้องไม่ติดนะครับผมจะต้องให้ติดน้อยที่สุดเอาง่ายๆเลยนะครับผมถ้าฝึก5รอบติดไป1รอบก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับผมพอเราฝึกแบบนี้นะครับก็คือ step ที่1พอเราฝึกจนชินแล้วฝึกได้แล้วคราวนี้มาถึง step ที่2นะครับผมนั่นก็คือการไขว้แขน1ครั้งกระโดด5ครั้งและไขว้แขนอีก1ครั้ง ดูตัวอย่างนะครับ1 2 3 4 5และไขว้หยุดเชือก อันนี้เป็นการเชื่อมนะครับผมเพราะว่าเราเริ่มจากการไขว้แขน1ครั้งแล้วก็ basic ทำไมกระโดด basic 5ครั้งเพราะว่าบางครั้งเนี่ยในรอบแรกพอเราไขว้ไปแล้วเนี่ยเชือกมันแกว่งดังนั้น5ครั้งเนี่ยผมเชื่อว่าจะทำให้รอบเชือกเนี่ยปกติพร้อมที่จะไขว้อีก ในครั้งถัดไปนั่นเองนะครับผมพอเราฝึก step ที่2จบแล้วเนี่ยเรามาถึง step ที่3นะครับผมนั่นก็คือการเริ่มจากการ basic ก่อน1กับ2เริ่มที่ cross ก่อนหรือไขว้แขนก่อนใช่ไหม step ที่3ก็คือต้องเริ่มจาก basic 5ครั้งก่อนและ cross 1ครั้ง ดูตัวอย่างนะครับ1 2 3 4 5และไขว้1 2 3 4 5และไขว้1 2 3 4 5และไขว้ ฝึกแบบนี้ถ้าฝึกได้5รอบและไม่ติดเลย5รอบนับรอบที่ไขว้แขนเท่านั้นนะครับผมไอตัว5 basic เนี่ยก็ไม่ต้องนับเฉพาะตอนที่ไขว้แขนได้ พอ5รอบไม่ติดเนี่ยเรามาถึง step ที่4นั่นก็คือการเพิ่มจำนวนนะครับเพิ่มจำนวนยังไงกระโดด basic 5ครั้ง และไขว้แขน 1 ครั้งในรอบแรก อันนี้นับเป็นรอบแรกนะครับผม รอบที่ 2 กระโดด basic 5 ครั้ง และไขว้แขน 2 ครั้ง เพิ่มจำนวนขึ้นไปเรื่อยเพิ่มจาก 1 เป็น 2 จาก 2 เป็น 3 จาก 3 เป็น 4 จาก 4 เป็น 5 เราตั้งเป้าหมายไว้ที่ 5 ครั้ง ดูตัวอย่างนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำให้ดูจนถึง 5 ครั้งเลยนะ 1 2 3 4 5 ไขว้ 1 2 3 4 5 ไขว้และไขว้ 1 2 3 4 5 1 2 3 1 2 3 4 5 1 2 3 4 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 พอเริ่มเพิ่มจำนวนเนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะติดอยู่ที่ประมาณรอบที่ 3 นั่นก็คือไขว้ติดกัน 3 รอบ ฝึกแบบนี้ให้ชินแล้วฝึกให้ได้จน 5 รอบนะครับผมถ้าฝึกได้ 5 รอบแล้วเนี่ย step สุดท้ายคือ step ที่ 5 เนี่ยคุณสามารถเริ่มกระโดดกี่ครั้งก็ได้ และลองไขว้ดูเลยนะครับผมอาจจะ 10 ครั้งนะครับผมตั้งเป้าหมายไว้ที่ 10 ครั้ง ได้ 7 ได้ 8 ยังไงก็เกิน 5 ที่เราฝึกอยู่แล้ว ดังนั้นเป็นการฝึกเพื่อให้ร่างกายเราชิน และเพื่อให้จังหวะเราชินกับรอบเชือกนะครับดูตัวอย่างนะครับ ผมจะใช้บล็อกเดิมเลยก็คือกระโดด basic 5 ครั้ง และไขว้แขนเนี่ย10 ครั้ง แบบนี้เลย 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 พอเรากระโดดได้แล้วเราอาจจะเล่น side to side นะครับผม side to side side swing side swipe เรียกอะไรก็ได้นะครับผมก็คือเหวี่ยงเชือกข้างลำตัว เพื่อ reset บางครั้งเนี่ยเราเพิ่งฝึกใช่ไหมร่างกายเรายังไม่แข็งแรงกล้ามเนื้อช่วงล่างเรายังไม่แข็งแรงดังนั้น มันจะค่อนข้างเหนื่อย พอเรารู้สึกว่าเอ๊ะมันเริ่มหายเหนื่อยแล้ว ลองดูอีกสักรอบซิก็คือกระโดด 5 ครั้ง แล้วก็ไขว้แขนไปเลยนะครับผม 10 ครั้งเหมือนเดิม ไปครับ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 กระโดด basic ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเทคนิคการฝึกกระโดดไขว้แขนให้ได้ต่อเนื่องนะครับผมให้ได้นานๆ ถ้าคุณฝึกได้ 10 ครั้งแล้วเนี่ยยังไงก็มีครั้งที่ 20 แน่นอน เพราะว่าคุณเริ่มชินกับการไขว้แขนแล้วนั่นเองนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปการสอนไขว้แขนให้ได้ต่อเนื่องนานๆเนี่ยก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ขอคนละ1ไลค์คนละ1แชร์คนละ1 Subscribe นะครับผมที่สำคัญกระโดดได้แล้วก็ช่วยมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับผมสำหรับนี้ครูไก่ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย